สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แม็กกี้สายกินทุกคนกันด้วยนะครับวัน มื้อนี้แม็กกี้กับที่พามาเบิง กบนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ซื้อกบมาแล้วนะครับ มาปล่อยในบ่อแล้วนะครับ ผมพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ผมกำลังจะค่ำพี่น้องกำลังจะมืดนะครับ ผม โอ้โหเยอะมากนะครับ มีมีเอามาเอามาเลี้ยง ตัวน้อยๆนะครับ ผมเอาตัวน้อยๆมาเลี้ยงนะครับ ก็รอดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ข้างหน้าผมนี่ก็คือ บ่อกบแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมก็สิ ถ่ายให้ดูเลยนะครับผมไปกันเลย ครับพี่น้องตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นไหมครับผมนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่แหละซื้อมาตัวซ้ำนี่นะครับผม ซื้อมาตัวเท่านี้นะครับเต็มเต็มซ้าเลยพี่น้องซื้อมาแบบเยอะมากนะครับผม พี่น้องมึงโอ้โหเยอะมากนะครับผม เยอะจริงๆนะฮะมีเบิร์ดนะครับผมฟัง ทุกฝั่งมีหมดนะฮะ อยู่หมองขาวๆนั่นพี่น้องอยู่หมองอัน โมเมนต์หยังเลยพี่น้องอันจุดๆดำๆนั่นกบเบิดเลยนะครับผมกบหมดเลยนะฮะ นี่ น้ำกอหยางสิกับกบเบิดเลยนะครับ ในน้ำก็มีนะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ตอนนี้ บรรยากาศยามตอนแลงนะครับผม พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินพี่น้อง กำลังจะมืดนะครับผม น้องเบิ่งกบ ตายครับพี่น้อง ซื้อมา มาเลี้ยงเยอะมากนะครับผม เยอะมากนะครับผม เยอะมากเยอะมากนะครับพี่น้องครับผม หลายครับพี่น้อง ซื้อมาปล่อยแบบเต็มเลยนะฮะ เยอะมากนะครับผมซื้อมาปล่อยเยอะมากนะครับผม ถ้าเข้าตัวใหญ่พี่น้องโอ้เต็มสระนะฮะ เต็มนี้เลยพี่น้องเข้าตัวใหญ่ เยอะมากนะครับผม พี่น้อง เบิ่งพี่น้องน้ำน้ำกับกบเด้อพี่น้องเต็มเลยนะครับผม กบเยอะมากนะครับผม นี่ก็บ่มีคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม กะมาถ่ายแบบ อัปเดตเนาะพี่น้องบ่อกบเนาะจาก จากคลิปต่อจากบ่อกบนะครับผม กะซื้อมาลิมาปล่อยมาเลี้ยงแล้วนะครับผม ซื้อมาแล้วนะครับผม ซื้อมาปล่อยแล้วมาเลี้ยงแล้วนะครับผม ดำ อากลากอยู่พี่น้องเต็มนะครับผม เยอะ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 นะครับผม เยอะมากนะครับผม มันก็เริ่มอาจจะมืดจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าจะมืดแล้วนะครับผมนะครับพี่น้อง มันสิค่ำแล้วนะครับผม จะค่ำแล้วนะครับผมจะค่ำแล้ว พี่น้องมึงกบ เลี้ยงเยอะมากนะครับผม สีลงไปสีเขาไปในบ่อไปถ่ายบ่อใดนะครับผมเพราะว่า เบิ่งพี่น้องแบบสูงพี่น้องประมาณ เอิกประมาณ ซ้ำเอิกผมนะครับผม แบบเอาไว้สูงๆนะครับผม แล้วก็บ่มีหม้องเปิดเขานะครับผม กันกันกบโดดออกนะครับผมพี่น้อง ซ้ำประมาณนี้แหละพี่น้องเขากระโดดบ่ได้แล้วนะครับผม ตะกี้ตะกี้แบบคนอันนั้นเขา ตะกี้ ตะกี้อันเคยเลี้ยงนะครับผมแบบเฮ็ดบ่อปูนนะครับผมแบบเป็นบ่อ บ่อปูนนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้นะครับผม ใส่บ่อปูนพี่น้องเอามาเลี้ยงบัดพี่น้อง ใส่ในบ่อปูนแบบ เอามาเลี้ยงนะครับผม นี้ก็จะเป็นธรรมชาติกว่านะครับผม นั่นก็บ่บ่คือธรรมชาติพี่น้อง เขาเจ้าก็เอาใส่แตะ มีแต่ปูนแหมพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ปูนเลยนะครับ ใส่น้ำมีแต่ปูนส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เจ้า กี่เนาะ ตอนนี้แบบเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาตินะครับผม เลี้ยงแบบเป็นธรรมชาตินะครับผม นี่นี่ก็คือจังคือในป่าเลยพี่น้องนี่ ซุ่มเอาหญ้าเอาหยังมาใส่เบิดนะครับผม เหมือนในป่าเลยนะครับผม ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ไปดูบรรยากาศบ้านสวนกันเลยนะครับผม ไปกันเลย พี่น้องครับเดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องขี่รถ ไปชมบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวผม ไปกันเลยครับผม บรรยากาศดีมากพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับผม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผม อัปเดต บอกเลี้ยงกบนะครับผมตอนนี้ก็เอากบมาแล้วนะครับผมพี่น้อง กบเยอะมากนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง แม็กกี้สายกินด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งอัปเดตบ่อกบนะครับผมตอนนี้ก็เอากบมาแล้วนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย